สวัสดีนะครับ ให้ดูเมล็ดคีเปลนะครับ หมักไว้ประมาณ หนึ่งเดือนนะครับ ผลที่ออกมานะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ <coughs> แตกทุกเม็ดนะครับ นี่นะครับ ก็ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การหมักเมล็ดคีเปล เดือนนิดๆนะครับนี่ไม่ถึงสองเดือน นะครับ เมล็ดทั้งนั้นนะครับเนี่ย บางอันก็ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ดูกันเล่นนะครับ ตัดสินใจว่าจะขายดีหรือเปล่านะครับ ประมาณ สองพัน เม็ดนะครับ มีอยู่ตอนนี้ที่หมักไว้นะครับ แตกทุกเม็ดนะครับ นี่รากยาวนะครับ อุ้มๆใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ทุกเม็ด ติดทุกเม็ดนะครับ โอเคฮะ ดูคร่าวๆครับ สวัสดีครับ